จากความศรัทธา ส่งต่อลวดลายความประณีต ผ่านพลังความสามัคคีของชาวอุบล สู่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้พบกับความยิ่งใหญ่ระดับโลก ชมความสวยงามของท่วงท่ารำที่อ่อนช้อย และสุดอลังการกับขบวนต้นเทียนทั้ง 3 ประเภท ชมกันแบบเต็มอิ่มจุใจ ทั้งภาคเช้าและภาคกลางคืนตลอด 2 วันเต็ม 20 และ 21 กรกฎาคมนี้ ณ บริเวณทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง